สวัสดีครับ จบไปแล้วกับการทดลอง ตัวรุกดาวรุ่งชาวบราซิเลียนนะครับผม Estevao นะครับ ปัจจุบันในโลกความจริงเนี่ยอายุ สิบแปด ปีนะครับ เป็น ดาวรุ่งชาวบราซิลที่ เป็นรุ่นเดียวกับเอนดริกครับผม แล้วก็อยู่ทีมเดียวกันด้วยพาเมลัสนะฮะ ผมทดลองใน Data October สองพันยี่สิบสอง นะครับ กับทีมนิวคาสเซิลในฤดูกาลที่ แปด นะครับผม ก็ในโลกความจริงเนี่ยติดทีมชาติบราซิลชุดใหญ่ไปแล้วนะครับ ห้า เกมนะครับ แต่ว่ายังไม่มีประตูเป็นของตัวเองนะครับ ก็ยังต้องพิสูจน์อีกนิดนึงนะฮะ อายุยังไม่เยอะนะครับผม สิบแปด ปีเองนะ ดูกันยาวๆนะครับ Estevao นะครับ แต่เพื่อนร่วมรุ่นอย่างเอนดริกเนี่ยย้ายไปเรอัลมาดริดเรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะ มาดูเนี่ยนั้นค่าพลังในฤดูกาลที่ แปด นะครับ ในในฤดูกาลที่ แปด นะครับของ Data October สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็กลายเป็นนักเตะระดับ Intercontinental ไปแล้วนะครับ หรือว่า พุ่งขึ้นไประดับ World Class แล้วนะสำหรับในเกมนะครับสำหรับในเกมนะฮะ ผลงานฤดูกาลนี้นะที่ได้ลงต้องบอกว่าทดลองช่วงฤดูกาลที่ แปด ด้วยนะไอ้ฤดูกาลที่ เจ็ด ด้วยนะครับ เป็นช่วงครึ่งฤดูกาลหลังนะครับหลังสำหรับย้ายตัวมาช่วงฤดูกาลก่อนนี้นะก็ฤดูกาลก่อนลงไป ยี่สิบห้า เกม ยิง สิบเก้า ส่ง สาม แมตช์ of the match สี่นะครับผ่านบอลสำเร็จ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครองบอลได้ สองจุดเก้า นะ ยิงเข้ากรอบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ เจ็ดจุดเก้าสอง นะครับ แล้วก็ฤดูกาลที่ แปด ล่าสุดนะครับ ทดลองแบบเต็มๆนะครับ ลงไป ห้าสิบเก้า เกมนะครับ ยิงไป สามสิบเก้า ประตูนะฮะ ส่งไป สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็ man of the match ไป เก้า เกม ผ่านบอลสำเร็จ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครองบอลได้ สามจุดสาม สูงมากเลยนะ แล้วก็ยิงเข้ากรอบ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เรตติ้งจบที่ แปดจุดสามสอง นะครับ แผนนะครับ ใช้แผนนี้นะ ผมให้ Estevao ยืนหน้าเป้าเดี่ยวๆเลยนะครับ แต่ตำแหน่งจริงๆอ่ะเป็นตัว winger นะครับ หรือว่ากองหน้าตัวริมเส้นนะสำหรับ ในโลกความจริงนะ แต่ในเกมเนี่ยเป็นตัว forward center นะครับ เป็นศูนย์หน้าตัวรุกนะฮะ ก็เป็นกองหน้าตัวต่ำประมาณนั้นแหละ เอาไว้เติมเกมนะครับ แต่ว่าผมให้ยืนหน้าเป้าจริงๆต้องต้องยืนตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งที่ เอนดริกกับเอ็มบัปเป้ยืนนะครับ ต้องต้องยืนตำแหน่งนี้นะ ถึง ไม่ได้น่าจะเล่นดีกว่าหน้าเป้านะครับ อ่ะ ก็ โดยรวมอื่นๆนะครับ ก็ได้ นักเตะยอดเยี่ยมของทีมไปนะครับ ฤดูกาลล่าสุดนะครับผม แล้วก็ได้ นักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือน สาม ครั้งนะฮะ แล้วก็ติดนักเตะ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงประจำปีนะครับ ยืนหน้าเป้าคู่กับคูไซอา นะครับผม อ่า แล้วก็ได้อะไรอีกเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะฮะ แล้วก็ได้อันดับสามนะครับ นักเตะยอดเยี่ยมของอังกฤษนะครับ นี่ได้อันดับสามนะฮะ แล้วก็หมดแล้วนะครับ หมดแล้วนะครับ มีโดนใบแดงเกมหนึ่งด้วยนะนี่นะหนึ่งแมตช์นะครับ โดนใบแดงนะครับ อาการบาดเจ็บก็มีบ้างประปรายนะครับ ไม่ได้บ่อยมากนะฮะ ก็มีช่วงเดือนสี่ฤดูกาลที่แล้ว แล้วก็ต้นฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ หกวันกับสองสัปดาห์นะครับ นิดหน่อยนะ อาการบาดเจ็บไม่น่ากลัวนะครับผม ลงยาวๆนะครับ แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้นะครับ ด้วยการชนะ สามสิบ เสมอ ห้า แพ้ สาม นะครับ ยิงไป เก้าสิบหก ประตูนะครับ เสียไป ยี่สิบ ประตูนะครับ แล้วก็เรตติ้งสูงสุดด้วยนะครับ แปดจุดสามหนึ่ง ในพรีเมียร์ลีกนะครับ แต่ยิงได้อันดับสามนะครับ ยี่สิบเอ็ด ประตูนะครับผม ส่วนบอลอื่นๆนะฮะ บอลถ้วยอย่าง เอฟ เอ ครับ เอฟ เอ ครับไม่ติดโผดาวซันโวเลยนะฮะ แต่ว่าคว้าแชมป์ด้วยการชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปในนัดชิงนะ ส่วนลีกครับนะ ก็ตกรอบไหนไม่แน่ใจ แล้วก็เอสเตวาลจบอันดับห้านะครับ ในบอลลีกครับนะ ยิงไปสี่ประตูนะครับ อีกถ้วยหนึ่งถ้วยยุโรปนะ ถ้วยยุโรปเข้าชิงกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับ แพ้ไปนะฮะ ศูนย์สอง นะครับ เอสเตวาลลงด้วยนะ เรตติ้งได้แปดเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าไม่สามารถช่วยทีมได้นะครับ ก็แพ้ไป ศูนย์สอง นะครับ ได้รองแชมป์ส่วนดาวซันโวแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ขอดูนิดนึงนะฮะ อ่า เอสเตวาลจบอันดับห้านะครับ สิบ ประตูร่วมกับพอลแวนเนอร์นะ พอลแวนเนอร์นี่เป็นศูนย์หน้าเป็นเกมลุก เป็นเกมลุกของบาเยิร์นมิวนิกนะครับ เป็นอะไรกับติโมแวนเนอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าสอบผ่านนะครับ สอบผ่านนะครับ ส่วน Data อื่นผมไม่มั่นใจนะ ผมขี้เกียจย้าย Data เล่นแล้วนะก็ใช้ Data October สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ทดลองนักเตะใหม่ๆ ยาวๆเลยนะครับ ก็ล่าสุดก็เป็น Data เอ่อ April สองพันยี่สิบห้า นะครับ April สองพันยี่สิบห้า และล่าสุดในอนาคตอันใกล้นี้ก็ทีมทำ Data Update ก็กำลังจะปล่อย Data ใหม่มาเป็น October สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าค่าพลังเนี่ยจะดีเหมือน October สองพันยี่สิบสอง ไหมนะฮะ ไปลองซื้อใช้กันดูนะครับ หรือว่าใครอยากเล่น Data นี้ก็ไปลองดูนะครับ มีนักเตะค่าพลังโอเวอร์เวอร์วังอลังการเพียบเลยนะครับผมสุดท้ายเนี่ยก็แนะนำให้ยืนตำแหน่งกองหน้าตัวต่ำดีกว่านะครับ น่าจะเล่นได้ดีกว่านี้นะ อาจจะยิงได้น้อยลง แต่ว่าน่าจะช่วยทีมได้เยอะกว่านี้นะ ปล่อยให้นักเตะกองหน้าธรรมชาติยืนแทนดีกว่าอย่างเอนดริกนะฮะ หรือว่าใครที่เป็นตัว striker นะครับ ให้ยืนแทนดีกว่านะครับ เป็นให้เอสเตวาลเป็นตัวเชื่อมเกมเป็นตัวคอยต่อเกมเกมรุกดีกว่านะครับอ่ะโอเค ก็รอบหน้านะจะเป็นตัวไหนฝากติดตามด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นทีมไหนในออสเตรเลียใน Data Original นะมีแน่นอนนะครับ ค้างไว้หลายทีมเลยนะใน Data October แล้วก็ในลีกออสเตรเลียนะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ฝากกด subscribe ช่อง Channel นี้ด้วยนะครับ ขอให้สนุกและขอให้มีความสุขกับการเล่นเกมนะครับสำหรับคลิปนี้กราบลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ